สวัสดีครับอาจารย์ใหญ่ที่รักนกเขาใหญ่ทุกท่านนะครับผมผมพลนกเขาใหญ่เมืองฝางนะครับวันนี้ผมมีนกใหม่มาให้ดูนะครับผมเป็นนกป่าครับป่าร้อยนะครับที่ต่อมาได้นะครับเป็นอกร่องนะครับ เชลยของเจ้ามีชัยนะครับที่ต่อได้วันอาทิตย์นะครับ เจ้ามีชัยยงบนนะครับ ที่เรียกยงบนนะครับเจ้ามีชัยนะครับนกตัวนี้ผมซื้อมาได้อยู่ประมาณสามวันนี้ครับเจ้ามีชัยอยู่ผมได้สามวันนี้แหละครับ เป็นนก หลิวเฟืองครับแต่นานๆทีว่าจะมี หลุดกุ๊กบ้างครับนานๆทีครับเจ้าของเขาบอกนะครับจะมีหลุดกุ๊กนะครับ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูนะครับว่า นกอกร่องเป็นแบบไหนนะครับ ที่คนชอบเล่นมากที่สุดนะครับ มีคนหลายคนถามว่าผมช่วงนี้ผมไปไหนครับช่วงนี้ผมไม่ได้ไปไหนครับ เพราะว่าฝนที่บ้านตกทุกวันนะครับ ดูได้นะครับ นี่ยังตกอ่อยๆอยู่นะครับนะครับ ที่หน้าบ้านนะครับ เพราะว่าผมก็อยากต่อเหมือนกันนะครับอยากออกต่อเหมือนกันเพราะว่าอยากให้นกเฉลยมาเลี้ยงนะครับแต่ว่าอาทิตย์นี้ ผมไปซื้อ เจ้ามีชัยครับมีชัยอยู่ผมได้สามวันสี่วันนี้แหละครับ นกตัวนี้ครับ เป็นนกหลิวเฟืองนะครับไม่ใช่หลิวตันนะครับ เป็นอกร่องครับอกร่องรุ่มนะครับดูนะครับ เป็นนกป่าร้อยนะครับไม่ใช่ลูกผสมครับ ครับ แล้วผมจะพาไปดูเฉลยของเจ้ามีชัยครับที่ผมต่อได้วันอาทิตย์นะครับตอนช่วงตอนเย็นๆครับตอนห้าโมงเย็นนะครับ ครับโอเคครับผมพาไปดูแล้วครับนี่ครับอยู่นี่นะครับ เพราะว่า ถ่ายกันง่ายๆครับบ้านๆครับ ไม่ต้องอะไรเยอะๆนะครับอันนี้ก็ ไม่ทราบครับว่านกตัวนี้มีกี่กุกนะครับ ต่อได้นะครับเพราะว่ามาถึงโดดเหยียบเลยครับ ลักษณะนี้ก็สวยนะครับนกตัวนี้นะครับเพราะว่าต่อได้สามวันนี่ครับ พอๆกับเจ้ามีชัยเลยที่ได้มาพร้อมกัน ตัวนี้จะเป็นอกร่องนะครับ อกร่องบนนะครับ สนับปีกใหญ่นะครับตัวนี้นะครับหางยาวครับ นะครับสังเกตด้วยนะครับหางยาวครับนกตัวนี้ หาเนี่ยหาหาดูได้ยากมากครับ นกอกร่องนะครับไม่ค่อยมีนะครับส่วนมากจะเป็นลูกผสมเยอะ เพราะมันก็มีขาดหายเพราะว่าเพราะขนร่วงครับโดนจับโดนอะไรบ้างครับ นกตัวนี้กระหม่อมใหญ่นะครับ นะครับสังเกตดูแล้วนะครับ นะครับ เห็นไหมครับ ถือว่าเชื่องนะครับ นก ป่าใหม่นะครับที่ต่อได้นะครับ ไม่ค่อยแห่เท่าไหร่ครับ เพราะว่าเราอยู่ใกล้เขาเกินไปเลยเขามีการตกใจนิดหน่อยนะครับ ถ้าท่านได้เลี้ยง ช่วยในการ งานนะผมเรื่องงาน ติดขัดนะผมเรื่องบารมีเสริมบารมีนะครับนกชีวิตนี้นะครับอกร่องนะครับ ท่านใดมีครอบครองนะครับห้ามขายนะครับผมบอกเลยหา ได้ยากมาก แล้วเราก็ราคาก็สูงด้วยก็ขายกันนะครับ นะครับดูนะครับ นะครับร่องใหญ่นะครับ สร้อยหนาครับผม มีอาจารย์หลายท่านเขาสอบถามผมมาเยอะครับให้ผมให้ให้ผมขายนะครับเพราะว่าผมไม่ขายนะครับ เพราะว่าผมชอบ <laughs> มันแปลกดีครับ ดูแบบ ลักษณะสวยครับ ขากลมนี่ครับ มีแตกเล็กน้อยนะครับ ลายลายก็สวยนะครับ นะครับคอก็งามครับนะครับ อันนี้นกป่าร้อยเปอร์เซ็นต์แน่นอนครับ โอเคครับผมผมก็มี ให้นกใหม่ๆให้ดูแค่นี้นะครับถ้าผมมีนกแบบไหนให้ดูเดี๋ยวงวดหน้าผมจะทำคลิปไปดูนะครับผม อยากดูชอบนกแบบไหนก็เม้นมาเลยครับอย่าลืมกดติดตาม subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับ